กับเช่นเคยนะช่วงถามตอบปัญหา iPhone นะครับ ชาร์จไม่ค่อยติดติดบ้างไม่ติดบ้าง มียี่ห้อดีๆที่ไม่ใช่ของ Apple ไหมครับผม มีเยอะเลยนะครับ จะเลือกอันไหนก็แล้วแต่ตามงบประมาณตามความชอบได้เลยนะผม ทั้งถูกทั้งแพงมีหมดเลยนะครับผม มีทั้งของ วิ ยิเวนเคเบิลก็ได้นะครับ ZMI Baseus Belkin Mid ก็ได้นะครับ ZMI Type C to Lightning หัวชาร์จ 18 วัตต์ก็ได้นะครับ Baseus ก็ได้นะครับผม หรือลองไปเช็ครูชาร์จนะครับ อาจจะ ช็อตทำให้สายไหม้นะครับผมต้องเปลี่ยนได้นะครับ ถ้าเกิดไม่อยากจะซื้อใหม่นะครับผม หรือขูดสีดำออกนะครับผม หาปลายคัตเตอร์ขูดดำๆตรงหัวชาร์จออกก็ชาร์จได้นะครับผม หรือลองเอาเข็มหรืออะไรแหลมๆมาขูดเอารอยดำๆออกก็ได้นะครับ แล้วเอายางลบมาถูอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ แต่ทำเบาๆนะผมป้องกันไว้ก่อน Ugreen ก็ได้นะครับ ถูกได้มาตรฐานของ MFI นะครับ ZMI นะครับ Anker Belkin Ugreen นะครับ ลองเปลี่ยนวิธีการชาร์จนะให้ถูกต้องเสียบสายเข้าตัวเครื่องก่อน ก่อนเสียบเข้ารูชาร์จหรือรูปลั๊กไฟนะครับ หรือเปลี่ยนยี่ห้อนะครับ แต่ถ้าใช้วิธีแบบเดิมยี่ห้อไหนๆก็มีโอกาสเป็นเหมือนกัน นะครับผม Belkin ก็ได้นะครับผม สาย Apple แท้ก็ได้นะครับผม หรือเป็นสายทั่วไปก็ได้นะครับ Baseus ก็ได้นะครับผม Choetech ก็ได้นะครับผม Remax ก็ได้นะครับ Hoco ก็ได้นะครับผม 39 บาท ของแอดซื้อของ Big C ตอนนั้นของอะไรนะไม่รู้ 99 บาทนะครับ Android ก็มีนะครับ สายถัก Sony ก็ได้นะครับ Energy ก็ได้นะครับผม หรืออาจจะเป็นที่รูชาร์จนะครับ ลองเปลี่ยนได้นะครับ Remax ก็ได้ XYZ ก็ได้นะครับผม MC Dodo ก็ได้นะครับผม Ugreen สายถักก็ได้นะครับ หรือเราทำความสะอาดที่รูชาร์จมือถือก็ได้นะครับผม ZMI อีกเสียงนะครับผม Choetech Type C to Lightning ก็ได้นะครับผม มีเยอะไปหมดนะครับผมให้ลองดูกันได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ในช่วงถามตอบปัญหา iPhone ห้องจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับติดตามและการรับชมนะครับผม สวัสดีครับ